สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะจากอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของทักษาพารวยเนอะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆตามชื่อเลยค่ะนะคะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามานะคะ อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชายิปซีทรหัสเจ็ดตัวเก้าฐานลายมือโหงวเฮ้งนะคะ แล้วก็วิชาศาสตร์ที่อาจารย์ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะ เป็นศาสตร์วิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับ การเอาตัวเลขของวันนั้นที่จรเข้ามากระทบกับดวงดาวเกิดอะไรเกิดขึ้น และมีอะไรเกิดขึ้นมาให้เราได้จับได้เล่นกันนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยเนาะ เป็นศาสตร์ที่ภาคภูมิใจใช้ประสบการณ์ถึง สิบแปด ปีค่ะนะคะ ลองดูแล้วกันเนาะนะคะ ก็บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดา <laughs> นะคะ ประมาณนั้นนะ ก็ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ จากปกตินะคะก็ลดลงไปอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะนะคะ ก็ถูกละนะคะ แต่จะไปจนถึงเดือนเมษาเท่านั้นนะคะ หลังเมษาไปแล้วอาจารย์จะปรับเข้ามาสู่ปกติเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ที่ไม่พูดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือวิชาไอ้ไม่ใช่ <laughs> ก็คือปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะ เป็นปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ที่ว่าด้วยเกี่ยวกับ เลขเด็ดของงวดแต่ละงวดแต่ละงวดนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวดเนาะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วรอบนี้อาจารย์ทำพิเศษให้ด้วยก็คือจะมีทั้งเลขกันและเลขเน้นให้นะคะ เรามาดูสถิติกันเนาะนะคะ เมื่องวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นเลขเจ็ดนะคะ หวยออก เจ็ดเจ็ดเก้า นะคะ อาจารย์ให้เลขเน้นก็คือ เจ็ดเก้า ส่วน เลขของธกสให้อยู่เลขกันนะคะ ก็คือ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นั่นเองนะคะอ่ะเนาะ อยากได้จะทำไงล่ะคะอาจารย์นะ สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้หมายเลขนี้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะนะจ๊ะ นะสถิติของปีที่แล้วเป็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูเมื่อวันที่ สิบเจ็ด คลิป สิบเจ็ด มกราคมเนาะนะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่สี่หนึ่งกุมภาพันธ์ นะคะ เพราะว่าทำไม่ทัน <laughs> นะคะ ว่าอาจารย์ได้สรุปแล้วว่าเอาเอาสรุปตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ ยี่สิบสี่ งวดนะคะ หลุด หลุดไปเนี่ย พูดง่ายเข้าทั้งหมดเนี่ยคือ สิบเก้า งวดค่ะ ตามที่โชว์ไว้ในคลิปเนาะ ก็กลับไปดูคลิปเอานะคะ ก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจนะคะ ประมาณนั้น โอเคค่ะ เรามาดู เรามาดูสถิติย้อนหลังกันเนอะ งวดของวัน เลขดับล่าง เลขดับล่างนะคะ งวดของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เลขออกห้าหนึ่งตุ๊ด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  ตุ๊ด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 แสดงว่าดับล่างของเราเอาอยู่นะคะอ่าขออนุญาตวางละ เลขดับบนค่ะอันนี้ต้องขออภัยจริงรอบนี้ต้องขอโทษอย่างมหาศาลจริงๆนะคะเพราะหลุดหมดเลยเนาะจากสถิติไม่เคยหลุดนะคะหรืออย่างเก่งก็หลุดแค่ป้ายเดียวนี่หลุดทุกป้าย <laughs> มันน่านะ <laughs> นะคะหนึ่งกุมภาค่ะออกศูนย์ศูนย์ต้องขอโทษจริงๆนะคะ อ่ะต่อไปค่ะสูตรสำหรับสูตรหนึ่ง อ่าสูตรสามตัวนะคะสูตรหนึ่งเนาะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งปัญหาไม่นะเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะนะคะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นสูตรสองนะคะไม่หวั่นแม้วันมามากจะเบิ้ลจะห้ามจะต้องเอาอยู่นะคะซึ่งงวดนี้เราต้องไปดูที่สูตรสองค่ะอยู่ที่ล็อกเจ็ดออกเจ็ดศูนย์ศูนย์แบบนี้จริงเหรออาจารย์จริงค่ะนะคะใครมีสูตรก็งัดขึ้นมาดูว่าจริงไหมเนาะ ต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะ รอบนี้ไม่เข้าเลขเด่นนะคะไปเข้าเลขรองเนาะก็ไปเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะต้องขอโทษด้วยจริงๆรอบนี้ น่าอายขายขี้หน้า <laughs> นะคะอ่าพุ่งเพชรไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะล่วงสนั่นเข้าแต่เลขหนึ่งตัวเดียวนะจ้ะ ต้องขอโทษจริงไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลยจริงๆเนาะนะคะสำหรับทักษาพารวยค่ะนะคะรอบนี้ไม่เข้าเลยเนาะนะคะเข้าแต่ออมสินค่ะเจ็ดเก้านะคะต้องขอโทษด้วยอ่ะเรามาดูรอบนี้กันนะคะจากสถิติไม่เคยหลุดเลยนะเพิ่งมาหลุดเนี่ยแหละน่าแปลกใจนะคะโอเคเรามาดูกัน ในวันอาทิตย์นะคะอาจารย์ให้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The Star เนอะช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอ่าเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนใจเย็นนะคะเป็นคนที่เอื้อเฟื้อชอบช่วยเหลือคนนะคะเป็นคนที่ทรนงเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่ตั้งได้ไหมได้และช่วงนี้บอกได้เลยว่า เธอจะเป็นเขาเรียกนางดาวจรัสแสง <laughs> นะคะจะเป็นดาวจรัสแสงเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับในในในความสามารถความรู้ความสามารถของคุณนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเกิดขึ้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นช่วงแห่งการที่เขาเรียกฟูฟ้า <laughs> นะคะหรือคนที่เคยทำงานเก่าแล้วจะย้อนกลับไปทำงานเก่าอย่างเดิมได้ไหมได้งานเก่ากลับมาทำใหม่ได้ไหมได้หมดเลยค่ะแล้วก็ถ้าถามถึงเรื่องของความรักนะคะก็บอกเลยว่าเลือกให้ดีเลือกให้เป็นนะคะเพราะว่าจะมีหลายคนมาให้เลือกเนาะนะคะก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันกับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะนะคะต่อไปค่ะคนเกิดเกิดวันจันทร์ค่ะ เลขสองสอง สองหก สองแปด สองสอง สองหก สองแปด สองเก้า สามเก้าศูนย์นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Death นะคะช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์อาจจะมีเรื่องต้องเครียดวิตกกังวลเรื่องหลายๆอย่างเข้ามานะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะแล้วก็ระวังการสูญเสียของรักนะคะระวังรถเสียได้ไหมได้นะคะระวังมีเรื่องเอ่อ ไม่พึงพอใจเกิดขึ้นกับดวงชะตานะคะโดยเฉพาะเรื่องปัญหาครอบครัวแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายไปแล้วสิ่งที่ไม่ดีไปแล้วจะมีสิ่งดีๆกลับคืนกลับมาหาคุณค่ะนะคะว่างั้นเลยเนาะอ่ะต่อไปค่ะวันคนเกิดวันอังคารค่ะสามศูนย์ สามห้า สามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้า ได้ไพ่ของคำว่า strength นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันอังคารจะเป็นสาวเก่งนะคะ working woman นะคะ จะเป็นคนที่สามารถแก้ปัญหาได้เก่งเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะสามารถที่จะพูดหรือเจรจาหรือเข้าไปแก้ไขปัญหาได้อย่างดีเยี่ยมนะคะและเรื่องของโชคลาภบอกได้เลยว่าโดดเด่นได้มาจากไหนเซนส์หรือความคิดของตัวเองนั่นเองค่ะนะคะต่อไปค่ะคนเกิดวันพุธได้เลข สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ แล้วก็ แปดศูนย์ ค่ะนะคะจับได้ไพ่ของคำว่า Hangman ช่วงนี้คนเกิดวันพุธระวังเรื่องสุขภาพให้เยอะๆนะคะอาจจะมีการเจ็บหัวเข่าปวดหัวเข่ากระดูกกล้ามเนื้อไขข้อมีปัญหาระวังปัญหาเรื่องของหนี้สินเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลเนาะนะคะให้ระวังด้วยนะคะเลขที่เล่นควรจะเล่นเยอะดีไหมก็พอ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 ไม่ต้องเยอะมากนะคะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสค่ะห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าห้า ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดจับได้ไพ่ของคำว่า The Devil เขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันวันพฤหัสนะคะ ถามว่า จะมีโชคฟุกๆเข้ามาได้ไหมได้นะคะมีสิ่งที่เกินปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทำ ทำบัญชีสองเล่นได้ไหมได้นะคะว่างั้นเลยนะเขาเรียกว่าพฤหัส สิ่งสู้ครูอะค่ะ <laughs> นะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นช่วงของการที่ อาจจะไปรักไปชอบคนที่ไม่เหมาะสมอันนี้จะต้องระมัดระวังให้มากๆนะคะแต่เรื่องหวยบอกได้เลยว่าคุณโดดเด่นมากๆเลยค่ะต่อไปค่ะคนเกิดวันศุกร์หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกหก หกแปดนะคะจับได้ไพ่ของคำว่า Emperor เขาบอกว่าคนเกิดวันวันวันศุกร์อะค่ะช่วงนี้มีเรื่องเอ่อเรื่องร้อนอกร้อนใจเข้ามาแต่ถามว่าเอาอยู่ไหมเอาอยู่ค่ะนะคะแล้วก็เป็นคนช่วงของที่เหมือนกับว่ามีเซนส์ว่ามันจะต้องเกิดเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะประมาณนั้นแล้วก็เป็นช่วงของคนที่มีทำอะไรก็ตามเนี่ยเหมือนไม่ค่อยไว้วางใจคนนะเพราะว่าเจ็บมาเยอะว่างั้น <laughs> นะคะอ่ะนะต่อไปค่ะคนเกิดวันเสาร์นะคะ ได้เลขเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะได้ไพ่ของเขาว่า Temperance นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์จะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายถิ่นฐานย้ายบ้านย้ายงานได้ไม่ได้นะคะพร้อมที่จะย้ายพร้อมที่จะไปไปแล้วดีไหมดีค่ะแต่เขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์ทำอะไรต้องคิดก่อนนะอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะสิ่งดีๆกำลังจะมาหาอยู่นะคะอ่าเยี่ยงนั้นค่ะนะจ๊ะ ขอโทษค่ะ <coughs> อากาศเย็นอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะแล้วก็ เห็นไหมอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะหนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอโอเคค่ะน่าจะทันนะขออนุญาตวางก่อนนะคะ ก็ จบไปแล้วนะคะกับสิบสองราเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไปแล้วดูวันนี้เป็นไรเนี่ย นะคะกับทักษาพารวยกับมันมีความรู้สึกแซด นะคะเสียใจ เสียใจ อาจารย์ถูกไหมนิดเดียว นะคะไม่คุ้ม นะคะว่างั้นเลยเนาะอ่ะไม่เป็นไรค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมีการแก้ไขและปรับปรุงใหม่ได้นะคะวันนี้ไม่ใช่วันของเราพรุ่งนี้แน่นอนค่ะนะคะงวดต่อไปของเราแน่นอนนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆค่ะสุขภาพแข็งแรงนะขอให้มีความสุขคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความปรารถนานะคะขอให้ความรักราบรื่นนะคะมีความสุขท่านที่ยังไม่พบรักก็ขอให้พบรักที่ที่เรียกว่ารักแท้นะคะประมาณนั้นค่ะแล้วก็ขอมีความสุขค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย